ด้วยเรื่องแผนออ
เรื่อง plan order
เดอร์ ถ้าสมมุติว่าหนูเห็น sig หนูตื่นเช้ามาเจ็ดโมงเช้าหนูเห็นเลย time frame ใหญ่ ระดับ day เป็น sig แล้ว หนูจะเริ่มมาไล่ หรือว่ามี sig ค้างอยู่ หนูจะเริ่มมาไล่ที่ เอช โฟร์ ละ ตอนนี้ เอช โฟร์ เป็นอะไรไปทางเดียวกับ day ไหม ถ้ายังไม่ไปทางเดียวกับ day ก็ไปดูว่าเขาสามารถเก็บ body ได้ขนาดไหน โดยใช้รอบของ เอช โฟร์ พาไปเก็บ ถ้า เอช โฟร์ ออก sig สวนกับ day ใช่ไหมนั่นแหละ มันจะมันจะบ่งบอกถึงถึงการวิ่งไป ถ้า เอช โฟร์ ไม่มีอะไรแต่ เอช หนึ่ง อ่ะ มี sig เพื่อที่จะไปเก็บ body แต่ เอช โฟร์ ไม่ได้เก็บ มันก็จะไปเก็บแค่รอบของ เอช หนึ่ง เข้าใจไหมพอเก็บเสร็จปุ๊บมีการเบรก
อ่า
เก็บแค่นั้น พอเก็บแค่นั้นเสร็จปุ๊บเราจะรู้ เราก็เลยมีการ plan order ว่า อ๋อ หน้า day มีโอกาสที่จะเป็นขา buy
ครับ
เพราะ time frame ใหญ่กว่าค้ำมี wick ค้ำอย่างเงี้ยจริงไหมเออ
อืม อืม
การ plan order ถึงสำคัญ คือเราจะได้รู้ว่าแต่ละ time frame เขาทำหน้าที่อะไรอยู่
อ่าใช่ครับ
เราจะได้รู้ว่าเรารอตรงไหน เพราะอะไร
ใช่ครับ
คือการรอของเราคือสมมุติว่า รู้อยู่ว่า body ของ day สมมติ body ของ day มีอยู่ประมาณสัก
สามพัน
สามพันจุด แล้วมีการเก็บแค่ เอช หนึ่ง แสดงว่า
เก็บแค่นั้น
มีโอกาสเก็บแค่พันจุด ไม่ได้มีโอกาสเก็บถึงสามพันเพราะว่า เอช โฟร์ ไม่มี sig
อ่า
จริงไหมพอเก็บเสร็จปุ๊บ day break ปุ๊บกลับมาเป็น sig ของขา buy
อ่า